ก็สวัสดีนะครับ คุณลูกค้า นะครับทุกทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ ปืนยิงปลานะครับวันนี้ก็ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน เนาะ ก็มาอัปเดตให้พี่ๆนาๆได้ชมกันนะครับ ก็กำลังขึ้นงานท้ายอยู่นะครับยังยังไม่เสร็จนะครับผม นะครับ ขึ้นงานท้ายอยู่เดี๋ยวให้ดูพามาดูนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ไม้ก็เพิ่งเพิ่งมา เนี่ยครับ นะครับอันนี้เป็นเนี่ยกระพี้เขาควาย นะครับก็จะตัดขึ้นรูปแล้วก็เป็นประดู่ เป็นประดู่ นะครับ เป็นประดู่ประดู่เก่า นะครับผม นะครับเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันก็คือ เพราะว่างานยังไม่ค่อยได้อัปเดตเนาะงานยังไม่ค่อยได้อัปเดตก็เลย นะครับผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆน้าๆได้ดูกันเนาะ เดี๋ยวถ้าหลายวันแล้วก็ เลยมาลงคลิปให้พี่ๆน้าๆได้ดูนะ เดี๋ยวลูกค้า ถามหาว่าไปไหนเนาะก็ ทำงานให้ทุกวันนะครับทำงานให้ทุกวันนะครับผม นะครับไม่ได้ไปไหน นะครับ ตัวงานท้ายเปล่าก็เดี๋ยวผมทำให้นะครับทำให้แล้วก็ ส่งให้ นะครับ น่าจะอีก น่าจะประมาณวันที่ ประมาณวันที่สิบ ประมาณนี้น่าจะเสร็จก่อนอยู่ นะครับก็นัดนัดไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นของ ไออีสานโลโซ เนาะถ้านานาที่ติดตามคลิป นานาก็จะรู้จักอยู่เนาะเพราะว่าแกก็เป็นคน สกลนครเหมือนกันนะครับพอดี แกเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ไปยิงปลา วันนี้พอดีแก นะพอดีแกไปยิงปลาอยู่ ไออยู่ลำน้ำอูนนะครับในใน ในบ้านนี่แหละนะครับในบ้านผมนี่แหละนะครับก็เลย แกเลยให้มาทำท้ายให้นะครับเนี่ยครับ มาทำท้ายยกยิง นะครับตัวนี้ยกยิงให้ นะครับก็เป็นงานดิบก็เสร็จแล้ว นะครับตัวชุดบนแกเอามานะครับเนี่ยครับ ชุดบนของแกเอามา นะครับผมก็ได้เสาะร่องใส่ให้แกก่อนพอดีแก รีบ นะเพราะว่ามีมีเวลาแค่วันเดียววันนี้แล้วก็ ตอนเย็นตอนเย็น พี่เขา มาจากยิงปลาก็จะแวะมารับ นะวันเพราะว่าไปยิงปลารอเนี่ยครับก็ทำให้แกแกชอบทรงนี้นะครับ แกชอบแบบเรียบๆนะครับแบบเรียบๆง่ายๆนี่ครับ นะชอบแบบเรียบๆง่ายๆเนี่ยเวลายิงจับยิง ฝังลงลึกฝังลึกนะครับ ฝังลงลึก นะครับ พี่ๆนะนะท่านไหนชอบก็ สั่งมาได้นะครับทักมาได้สั่งมาได้นะครับเป็นท้ายเรียบแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบ เป็นร่องนิ้วก็ได้นะครับผม เป็นแบบร่องนิ้วก็ได้ตัวนี้ก็คือไม่ไม่นะครับเนี่ย จะขึ้นประมาณนี้ เอาค้ำค้ำตรงท้องหรือว่า ใช้เท้าเหยียบนะครับใช้เท้าเหยียบปีกสองข้างแล้วก็ขึ้นยางเนาะแบบนี้ แต่ส่วนมากจะใช้ใช้เท้าเหยียบนะครับ ใช้เท้าเหยียบปีกแล้วก็ขึ้นยาง ก็ เสาะร่องใส่โกงไกให้เรียบร้อย สวยงาม นะครับ งานก็ทำให้ทุกวันครับทำให้ทุกวันแต่พี่ๆนะนะก็ต้องเข้าใจเนาะ ทำคนเดียวนะครับ นะครับทำคนเดียวทำเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆนะครับ นะครับ ของลูกค้าก็พอทำทำจะทำให้ให้ลูกค้าก่อนนะครับ จะส่งให้ลูกค้าก่อนเดือน ก่อนงานชุดนี้นะครับตัวชุดนี้จะส่งให้ทีหลังเพราะว่าเป็นตัวนี้มันมันเยอะ นะเป็นท้ายเปล่านี่มันเยอะ ก็คือจะตัวนี้นะครับจะ ทำนะครับทำแล้วก็ส่งให้ลูกค้าก่อนนะตัวนี้ นะครับ น่าจะใช้เวลาสัก ประมาณเจ็ดวันนะครับประมาณนี้น่าจะประมาณเจ็ด เจ็ดวัน นะครับที่เป็นท้ายเปล่า นะครับที่เป็นท้ายเปล่า น่าจะได้ส่งแล้วก็มีมีพร้อมใช้งานท่านหนึ่ง พร้อมใช้งานท่านหนึ่งเนี่ยครับ เป็นประดู่ พร้อมใช้งานหนึ่งท่านก็ นะครับ ไม่ไม่นานนะครับไม่นานเดี๋ยวทำให้ครับผม เดี๋ยวงานมันคืบหน้านะครับเดี๋ยวงานมันคืบหน้าสักหน่อยผมต่อท้าย นะครับต่อท้ายกัดลายอะไรเสร็จก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่ๆนะๆได้ชมกันนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ที่ พี่ๆนะๆที่ไม่ได้เห็นผมลงคลิปนะที่ไม่ได้เห็นลงคลิปก็เพราะว่างานงานยังไม่ได้คืบหน้าไปเยอะประมาณนี้นะครับ เนาะงานยังไม่ได้คืบหน้าไปเยอะก็ ไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆนะๆได้ชมกันนะครับ สำหรับพี่ๆนะๆท่านไหนมีไม้ นะ นะครับอยากลดต้นทุนแบบนี้นะครับอยากลดต้นทุน นะ มีไม้นะครับมีมีไม้มีอุปกรณ์นะครับมีครบทุกอย่างเลยแบบนี้ก็ ส่งมาให้ผมทำได้นะครับส่งมาให้ผมทำได้ก็คือผมคิดเอาเฉพาะค่าแรง นะ นะครับผมคิดให้เฉพาะค่าแรง นะครับ หรือว่านานะที่จะเอาแบบพร้อมยิงพร้อมยิงเลยก็ได้นานะมีแบบ มีปืนตัวเก่าอยู่แล้วนะครับเป็นปืนตัวเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนประมาณนี้นะครับอยากเปลี่ยนแบบว่า อยากเปลี่ยนทรง นะครับอยากเปลี่ยนทรงหรือว่ามันแตกมันหักประมาณนี้นะครับ อยากเปลี่ยนทรงมันแตกมันหัก ก็ ทักมาได้นะครับทักมาได้ นะครับผม ทักมาหาผมได้นะครับ ก็คือราคาถูกนะครับราคาถูกถ้าสมมุติเป็นเป็นยกยิงนี่ก็ ผมเอาพันหนึ่งนะครับถ้าเป็นยกยิงเนาะ ถ้าเป็นยกยิงก็คือทุกอย่างเป็นของพี่ๆนาๆทั้งหมดเลยนะครับ นะเป็นของพี่ๆนาๆเลย ยกยิงนี่พันหนึ่งนะครับ กำคอผมเอาพันสองนะครับกำคอพันสองนะครับ ก็คือไม้อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยรวมทั้งลงแลกกงแลกเกอร์ทุกอย่างนะผมจะทำแค่ค่าแรงของผมเฉยๆนะ เนาะ ถ้าเป็นทรงกำคอแบบนี้นะครับผมเอาพันสองนะครับมือสอดนะครับมือสอดกำคอล่องนิ้วพวกมือสอดเนี่ย นะครับกำคอล่องนิ้วมือสอดเนี่ยพันห้านะครับ พี่ๆนะนะก็คือเป็นราคาพร้อมยิงนะที่ผมพูดพร้อมยิงนะ นะพร้อมยิงนะพร้อมใช้พร้อมยิงนะครับที่ทำพร้อมยิงเลยแต่ว่า ทุกอย่างนะครับนะนะฟังดีๆนะทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้นะครับเป็นไม้เป็นอุปกรณ์อะไรนะครับแลกกงแลกเกอร์เป็นของนานาหมดก็คือส่งมาให้ผมทำนะครับผมเอาแค่ค่าแรงตามที่ผมแจ้งไป นะครับ ตามที่ผมได้แจ้งแจ้งไปเลยนะครับยกยิงก็พันหนึ่งนะครับ กำคอพันสองนะครับล่องนิ้วมือสอดพันห้านะครับ แล้วถ้าเป็นปืนศูนย์นะครับถ้าเป็นปืนศูนย์ผมเอากระบอกละ สองพัน บาทนะครับ ปืนศูนย์นะ อุปกรณ์ของพี่ๆนะนะทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับ เนาะ รวมทั้งค่าเดินทางค่าส่งของด้วยนะครับก็คือแจ้งตามจริงเลยนะนะจ่ายตามจริงเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่ๆนะนะมีอุปกรณ์นะ ก็จัดส่งมาให้ผมทำให้ได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นของผมทั้งหมดก็ราคาที่ผมแจ้งก็คือถ้าเป็นพร้อมใช้งาน กำคอนะครับ สองพันเก้าร้อย นะของผมหมดเลยเนาะกำคอ สองพันเก้าร้อย นะครับกำคอล่องนิ้ว สามพันสองร้อย นะครับมือสอด สามพันสี่ร้อย นะครับจะเป็นเล็งรางนะครับ ราคานี้จะเป็นเล็งรางเนาะ ถ้าเป็นปืนศูนย์ก็เริ่มต้นที่ สี่พัน สี่พัน นะเป็นยกยิง เนาะ จะเป็นทรงนี้เป็นทรงยกยิงนะครับแต่แต่ตรงท้ายไม่ได้แหลมแบบนี้นะตรงท้ายผมก็จะต่อแล้วก็เป็นตัวค้ำเนาะตัวนี้ นะครับเป็นท้ายหนังกระติก นะครับจะต่อ เริ่มต้นที่ สี่พัน บาทแล้วก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้นะก็เป็นเล็งรางยิงปลานะครับของผมจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ นะตัวนี้สองจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยเนาะตัวนี้ ก็คือราคามัน สองพันห้าร้อย นั่นแหละครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่า ค่าส่งสองร้อยนะมีค่าจัดส่งสองร้อยบาทก็คือเป็น สองพันเจ็ดร้อย เนาะ ตัวนี้ถ้าเป็นเล็งรางก็คือราคามันจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็บวกค่าจัดส่งสองร้อยบาทก็คือเป็น สองพันเก้าร้อย นะครับเนาะ ก็พี่ๆนานาก็เข้าใจตามนี้นะครับ หรือว่าอยากได้เป็นท้ายเปล่า นะ ก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ทักมาหาผมได้เลยมีไม้นะครับก็คือ มีไม้หาไม้มาก็ส่งไม้มาให้ผมก็ทำก็ได้นะครับ ก็คือผมคิด อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือจะคิดเอาเฉพาะ ค่าแรง นะครับค่าแรง แล้วก็มีค่าจัดส่ง นะครับ นะก็คือ ตามจริง เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นของผมเป็นไม้ผมอะไรก็ได้หมดเลยได้ได้ได้ทุกรูปแบบ นะถ้าเป็นทรงนี้ ทรงกำคอนี้นะครับถ้าเป็น เป็นของผมหมดเลยเนาะ นะครับถ้าลูกค้าสั่งก็คือท้ายละ หนึ่งพัน บาท เป็นกำคอแบบนี้ นะครับท้ายละ หนึ่งพัน นะครับผม พันหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นทรงยกยิงนี้นะครับเป็นของผมเนาะ แปดร้อยนะครับตัวนี้ทรงนี้ก็คือแปดร้อย นะ ทรงยกยิง พันสาม นะครับกำคอล่องนิ้วพันสาม ทรงมือสอดพันห้าครับท้ายเปล่านะเป็นของผมหมดเลยนะครับ นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆนะนะที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ฝากอุดหนุนผลงานด้วยนะครับ เนาะฝากอุดหนุนผลงานของผมด้วยนะครับผม เนาะ พี่ๆนะนะอาจจะเห็นงานพวกงานค่ายงานค่ายนะครับงานค่ายงานตลาดพวกนี้เนาะที่เขาผลิตออกมาแบบว่า มีเครื่อง ซี เอ็น ซี กัดแบบนั้นนะ นะครับ มันมันจะราคาถูกเนาะมันจะราคาถูกก็คุณภาพมันก็ต่างกัน นะครับ งานงานมือนะครับ งานมือนี่ผมตัด ตัดเองกับมือนะครับ ตัดเองกับมือนะครับใส่เองกับมือทุกขั้นตอนเลยนะครับ เป็นงานมือนะครับ ความขลังนะครับ ความขลังมันจะขลังกว่ากันนะครับ การเก็บรายละเอียดนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็งานฝีมือคนเดียวทำนะครับเนาะการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ มันจะมีมากกว่างานค่ายอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเนาะ เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นงานค่ายงานตลาด เดี๋ยวนี้เขาแข่งกันตัดราคากันโอ้โหนะครับ ยับเลยนะครับ ตัดราคากันยับเลยนะครับ ก็ฝากผลงานยิงปลาของผมด้วยนะครับเนาะ สำหรับพี่ๆนะนะก็ ที่สนใจก็นะฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับผลงานนะครับ หน้าไม้ยิงปลานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม พอดีเที่ยงแล้วผมก็ พักกินข้าวแล้วนะครับ เที่ยงแล้ว ถ้าชอบในผลงานก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ถูกใจนะครับ ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงแน่นอนนะครับ แล้วก็ นะครับงานที่ได้ไปก็โอเคครับเนียนๆสวยๆนะครับ นะ ถ้ามีผิดพลาดบ้างก็นะครับถ้ามีผิดพลาดบ้างบางทีมันมันบางทีมันเยอะมันบางทีมันมีเยอะมีหลายท่าน บางทีอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับผมเนาะมันก็คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเนาะ นะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าผมมาอัปเดตให้พี่ๆนะๆได้ชมกันใหม่ครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ